โอมาทัดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกถูกอกถูกใจ ใช่น้อยงามทนผลดกไม่ได้โกหกหรือจกตาใครใครหลายปีแล้วหนอที่เราก่อตั้งยืนหยัดเคียงข้าง
จะนาข้าวพืชสวนหรือพืชไร่ก็ถูกใจพี่ไข่มุกเกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตรกรไทย ไข่มุกไข่มุกเรือใบไข่มุก
วิชิตนันท์กวยทอง ทิวานนท์โสภาจันทร์ยูโตะ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ดักลัด เขี่ยบอลมา กับคืนให้กับเพื่อนนะฮะ ไปทางด้านที่ยูโตะฮะจังหวะนี้ยูโตะพยายามที่จะ เลี้ยงเข้าไปยังไงครับยังคุกคิกกันอยู่โอ้โหจังหวะนี้ บอลออกหลังด้วยแล้วก็ยังไงฮะกรรมการยูโตะนะครับเอาครับผม กิติพงษ์เปิดเข้ามาโอ้โห สกัดได้อ้าวบอลอยู่ที่ชาติการซิตี้ครับพาบอลขึ้นมาเบอร์20รอเพื่อนรอเพื่อน ส่งเล่นให้กับเพื่อนเบอร์11ครับเบอร์11จังหวะนี้เปิดเข้าไปแม่อัธพลครับ ลั่น ให้เพื่อนเบอร์11เบอร์11วีรวัฒน์ยิงเองเลยออกไปครับ ยังอยู่ที่ชาติการซิตี้ อ้าวยังไงครับจังหวะนี้เบอร์11ชาติการซิตี้ยังไงครับ ซองไกลเองบอลเข้าซองของทางด้านปฐมทัศน์ครับไม่มีอะไร เมโจยูไนเต็ด มาครับจังหวะนี้ทางด้านของพี่เสกทันไหมเข้าซองครับผมทางด้านของผู้รักษาประตูชาติการ ดูกันต่อครับในช่วงครึ่งหลังครับ ทีมชาติการขีดยูโตะเล่นกับเพื่อน บอลขึ้นมาอยู่ที่ดักลัดครับดักลัดจะพาบอลขึ้นไปอีกไหมเปิดให้เพื่อนจังหวะนี้ ยังไม่มีใครครับ พีเสครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้มงไม่ติดยิง ติดผู้เล่นชาติการซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ออกหลังไปครับไม่มีอะไรครับผม นาดครับ เปิดเข้าไปจังหวะนี้ปั่นเข้าไปกระชอกออกมาจังหวะนี้ครับนวับ ธงชัยเปิดเข้าไปอีกรอบโอ้โหสกัดออกมาได้ครับ อัธพลครับแก้ไขยังไงครับจังหวะนี้พยายามจะวนยังไงครับบอลอยู่ที่ชาติการเอฟซิตี้เล่นสั้นกันโอ้เลยหมดครับจังหวะนี้ วิชิตนันยังไงครับวิชิตนันอ๋อยังไงครับพยายามกลับมาบอลยังอยู่ที่ชาติการซิตี้คาซูทากะจังหวะนี้ พยายามจะฟ้องว่าโดนแฮนด์บอลนะครับแต่ไม่ได้นะครับ พาบอลขึ้นมาแล้วฮะ จะยังไงครับตอนนี้นำไปแล้ว ยังรอเพื่อนอยู่ครับ ให้กับเบอร์18ยังไม่ได้ครับเหลี่ยมเอาดีกว่าวิชิตนัน ให้กับสลันครับ สลันมองแล้วโยนเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษยิง โอ้ เปิดเข้ามาจังหวะนี้มงได้เกือบไปครับโอ้โห ขออภัยครับผมกินนะครับ บอลยังอยู่ที่เมโจครับเมโจพาบอลขึ้นมา ส่งให้กับเพื่อนเปิดเข้าไปจังหวะนี้บอลได้บอลอยู่ที่ดักลัดครับยังไงจังหวะนี้ยิงดูโอ้โห ประตูครับผมโอ้โหดักลัดครับแม่จนได้ครับ แม่โอ้โหนาทีที่81นะครับผม เป็นประตูจนได้ครับสำหรับ ดักลัสนะครับ เฟอร์ลายนะครับผม วันนี้นะครับ เบอร์93นะครับผม แม่โจ้ยูไนเต็ดขึ้นนำนะครับชาติการซิตี้ไปแล้วนะครับ1-0นะครับโดยการทำประตูจากดักลาสเฟอร์ลาย จนได้ครับท่านผู้ชมวันนี้ หลังจาก มาดูกันต่อครับ เขี่ยโดยชาติการซิตี้ครับ ขึ้นนำไปแล้วนะครับสำหรับแม่โจ้ยูไนเต็ดโดยสกอร์สารพิสารทุ่มให้เพื่อนครับ เบอร์71พีกมาเปิดเข้าไปติดผู้เล่นของแม่โจ้ บอลยังอยู่ที่ นกูลยิงจังหวะนี้ออกหลังไปครับนกูลเปิดเข้ามาจังหวะนี้มงโดยดักลัด ยังไม่ขาดครับบอลยังอยู่เอ้ยจังหวะนี้คว้าได้โดยปฐมทัศน์ครับผมไม่มีอะไร เปิดขึ้นมาดักลัดมงได้ครับจังหวะนี้อยู่ที่ว่าจะเอาบอลลงได้ไหมทางด้านของแม่โจ้ยูไนเต็ดครับได้ครับจังหวะนี้เปิดเข้ามายังติดอยู่แม่มันติดผู้เล่นนะฮะยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ คุกคิกกันอยู่ครับมาดูกันอีกสักครั้งหนึ่งครับเปิดเข้ามาโยนมาดักลัดรออยู่แล้วยังไง ได้อยู่ครับได้อยู่ เพื่อนมาซองไกลยิงโอ้โห ครับน่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายแล้วกรรมการมองนาฬิกาครับยังไงเปิดเข้าไป ไม่มีใครครับจังหวะนี้ยังไงครับยิงโอ้โห2-0ครับโดยเบอร์10ธงชัยครับผม แม่ ยอดจริงๆครับ และน่าจะเป็นการเป่าหมดเวลาไปเลยนะครับผม แม่โจครับ2-0ครับเอาจนได้ครับเนี่ยฮะดักลาสแม่ ธงชัยครับธงชัยอัมพรวิมานครับผมเนี่ยฮะ แม่ผู้เล่นของชาติการซิตี้เนี่ยคือยืนนิ่งกันหมดแล้วครับจังหวะนั้นเนี่ยคือ นิ่งๆเลยฮะเนี่ยครับมันหลุดเข้าไปเลยครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยพยายามที่จะนะครับ เปิดมา ผู้ตัดสินมองเวลาครับไม่เล่นอีก ครับบอลยังอยู่ที่ชาติการซิตี้เปิดเข้ามาตรงนั้นเอายังไงครับ โอ้ ต้องไม่ประมาทนะครับและผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดเอาชนะ ชาติการซิตี้ด้วยสกอร์2-0ครับผม